สวัสดีครับทุกคนครับช่วยรบกวนซื้อน้ำส้มด้วยนะฮะช่วงนี้น้ำส้มเนี่ยขายไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
เนื่องจากอะไรฮะคุณปิ๊ง
เพราะว่าบางคงอ่ะมีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดง <laughs> ไม่ใช่
จะ กินแบบข้าจะกินโซดาจะกินอะไรอะไร
แล้วกินน้ำแดงอ่ะน้ำส้มก็คือมีคงป้าของมึงอ้วนเล่าให้ฟังเลยเรื่องนี้อ้วนรู้ดี
อ่า มึงเป็นคนจริงเหรอ
รู้จักกงสามภาษามิกดูหน้าอ้วนเนี่ยคงจริงอย่างมึงอ่ะค่อยคงไทย
อ๋อ
คงแท้ๆมึงอ่ะ
อ๋อเออกูคงไทยแท้เลย
ล่ากูคงจริงคืองี้มันมีป้าคงนึง
อ่า
ขายน้ำเองกับมือ
ขายน้ำ
คัดอย่าย้ำ <laughs> เขาคั้นน้ำส้มแล้วคั้นเสร็จเอาลงขวดแล้วก็ไปขายทีนี้เหมือนว่า
<laughs> อ่า เอาก็ดีแล้ว
ก็ดีไงเอาจบคลิป
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ก็ขายแล้วก็มีคงทักมาใน inbox บอกว่าอยากได้สัก500ขวด
เออ 500 ขวดเอาสบายเลย
พึ่ง ฮะ
สบายเลย 500 ขวด
ไม่สบายดิเหมือนหูหมุนเลยเฮียเขาเป็นเจ้าเล็กๆเขาทำขายเองคือไม่ได้แบบมีโรงงานสตีนไม่ใช่
ก็ อ๋อไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ใหญ่มันไม่มี
เป็นแบบคนธรรมดานี่แหละขายช่วงโควิดเงินไม่พอใช้ก็ทำน้ำส้มออกมาหารายได้เสริมทีนี้พอมีคนสั่งมา500ดีใจก็รีบทำแบบออกมา
อ่า อ่า เอ้า ยิ่งใหญ่
ก็ทำเยอะอ่ะมันก็เลยดูเป็นกิจจลักษณะทีนี้พอวันส่งมอบปั๊บกลายว่ามีเจ้าหน้าที่มาอ้างว่าเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตถูกต้องนะเพราะว่าการที่เอาน้ำส้มบรรจุขวดเนี่ยต้องขอ
เออ
GMP หรือที่ย่อมาจาก
อืม
Good Manufacturing
<laughs> กูดูว่ามันจะเล่นอะไร
อีกตัวหนึ่งตัว P เนี่ยมันยากแต่เอาว่าก็คือ
P มาจาก Product
Product ก็คือเป็นสินค้าที่มีการผลิตได้มาตรฐาน
อ่า อ่า
อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยอ้างว่าเฮ้ยจดไม่ถูกต้องดังนั้นต้องปร
อะไรแบบนั้น อืมั
บเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 12,000 บาท
ปรับอีก12,000
น้ำส้มไม่ซื้อด้วยสุดท้ายก็รู้ว่าเป็นการล่อซื้อฮะ
ล่อซื้อ
ก็คือประมาณว่าจ้างบอกเฮ้ยทำให้หน่อยอะไรเงี้ยเหมือนบางครั้งไอ้โบ๊ทอะไรเงี้ยส่งข้อความหากูเฮ้ยปิ๊งเนี่ยมีน้องคนเนี้ยสวยมากล่อให้กูเนี่ยไปซื้อแต่กูเนี่ยไม่ซื้อเพราะกูเป็นคนดีไง
เฮ้ย เฮ้ย อ่า ไปซื้อ ไม่แต่กูเห็นมึงไปนะตอนนั้น
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
อ่ะไม่ได้ไปแล้วตอนนั้นมึงยังยืมเงินกูอยู่เลย
ไม่ได้ไปเข้าใจผิดเลยสัตว์
อ่ะ อ้าวแล้ว2,000ที่ยืมกูอะ
มีแต่มึงเนี่ยที่ล่อซื้อตัวเองไอ้สัตว์
ล่อกูล่อซื้อตัวเอง
ก็คือคุณป้าเนี่ยก็เสียเงินไปก็มาบ่นใน
อ่ะ
Facebook ว่าคือไม่ต้องการอะไรให้เป็นอุทาหรณ์ว่ามีจริงๆฮะ
อืม
ก็มีคนถกเถียงเรื่องข้อกฎหมายว่ามันจริงเท็จประการใด
เออมันได้เหรอวะ
ซึ่งผมเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้รู้ผมได้ศึกษามาแล้ว
ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ไม่ใช่ผู้รู้ไอ้สัตว์ทุยกูเนี่ยเรียนนิ
เรียน นิเทศ
ติ
นิ
กูเนี่ยมึงโอ๊ยเหี้ยมึงแก้ผิดกูต้องบอก
อ๋อกู อ๋อ กูต้องมากูนิเทศ
มึงชมว่ากูเรียนนิติ
อ่ะเอาไปมานะ
ทำไมกูเนี่ยเรียน
นิ ติ
นิเทศ
อ่าต้องอย่างงี้ใช่ไหม
ทุยแต่ว่ากูเรียนมาแล้วก็คือศึกษามาไอ้พวกสินค้า
ถ้ามึงเรียนมาเนี่ยศึกษามาอย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ไหม
ฮะ ได้
ได้
ลองดู
อังกฤษได้อ่ะเราดู
ภาษาอังกฤษผมก็รู้ดี
เออเอ ออย่างสีเหลืองเนี่ย
ลองดู yellow
อ่า อย่างมะม่วงเนี่ย
mango
อ่า อย่างมีดเนี่ย
อีโต
อ่าแล้วอย่างลุงตู่เนี่ย
อี คือทีเนี้ยครับมีคนถกเถียงว่าแล้วไอ้การที่เขามาซื้อน้ำส้มหลายๆขวดเนี่ยมาต่างจากการแม่ค้าเข็นรถเข็นแล้วตักให้เราเลยยังไงสรุปเป็นอย่างนี้ฮะถ้าคั้นตรงนั้นตักให้ส่งให้เลย
อ๋อ ได้
ไม่ต้องขอ
ไม่ต้องขอ
เราทำสดๆไงแต่ว่าถ้าทำไว้ที่บ้านถ้าทำไว้อีกที่นึงบรรจุขวดแล้วมาส่งอีกที่นึงเนี่ยถือว่าทำแบบกิจลักษณะส่งของนี่ต้องขอ
อ่า อืม อืม อ๋อบรรจุขวด
มีการบรรจุขวดแล้วต้องย้ำนะย้ายจากอีกที่นึงย้ายที่ผลิตและที่ขายไม่ใช่ที่เดียวกันถือว่ามีการขนส่งก็เลยต้องมีการควบคุมคุณภาพ
อืม แต่กูไปอ่านมาด้วยมันเหมือนมีเกี่ยวกับการผลิตโดยที่ใช้คนมากกว่า50คน
ม
แล้วก็อะไรเครื่องจักรมากกว่ากี่แรงม้าอะไรสักอย่างหนึ่ง
ี ฮะแรงม้าใช่ไหม
เออ
กูให้โอกาสอีกรอบนะโบ๊ทก่อนที่มันจะไปมากกว่านี้ไม่คือสรุปก็คือไอการผลิตของฮะมันเข้ากฎหมายหลายตัวคือไม่ว่าจะเป็นกฎหมายของกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงอุตสาหกรรมแต่ว่าตามที่เข้าใจคือป้าคนนี้ที่ขายหรือว่าคุณแม่ค้าคนนี้ฮะเขาผลิตที่บ้านเขาคือไม่ได้เกี่ยวกับไหนผลิตที่บ้าน
เออ เออ อืม อืม ก็คือไม่ได้มีแบบ
แล้วกูก็ส่งแล้วกูก็ทำเมตามออเดอร์ก็ส่งให้คนน่ะคือไม่ได้แบบทำมาเป็น10
ลง แยก อ๋อเออเออ
อันแล้วไปวางขายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าคนแบบไม่รู้กฎหมายไงอยากจ่ายแล้วจบ
จ่ายแล้วจบ
อยากจ่ายแล้วจบทุย
<laughs> ทำไมกูคิดดีไม่ได้เลยวะจ่ายแล้วจบ
ซึ่งจริงเป็นอุทาหรณ์มากเลยฮะตอนวันนี้อธิบดีกรมสรรพสามิตก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ถูกต้องนะครับจะ
มันไม่ถูกต้อง
ตรวจสอบให้ว่าจริงๆแล้วก็สงสารเหมือนกันว่าแบบประชาชนช่วงนี้ลำบากไงเขาก็หาอาชีพเสริมก็ยังไปรบกวนเขาอะไรเงี้ย
อ่า เอาไม่บางคนเขาก็หาอาชีพเสริมเหมือนกันไง
เช่น
อ่ะ
ยังไง
ก็แบบบางทีคนไม่ได้ทำอะไรผิดก็ลองให้เขาทำผิดดูไงแล้วก็ขอเงินเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้ยเหี้ยซึ่งจริงๆผมก็ไม่ทราบว่าตอนที่เขาเสียค่าปรับมันยังไงแต่ตามหลักแล้วมันไม่มีการเสียค่าปรับหน้างานนะอันนี้ผมย้ำนะครับว่าการเสียค่าปรับ
บางอาชีพนะบางอาชีพ อืม การเสียค่าปรับหน้างานเนี่ย
คือเหมือนว่าคนมาตรวจเราเลยแล้วขอตรงนี้ปรับประมาณนี้แล้วจบเลยอะไรเงี้ยไม่มี
มีกูเจอบ่อยแต่ก่อนตอนไปเที่ยวกับดึกๆเนี่ย
อะไร ยังไง
ผ่านที่ที่หนึ่งเนี่ยที่เขาใส่เครื่องแบบชุดเครื่องแบบ
เมียมึงหรือเปล่าไอ้เหี้ยไม่เข้าห้องนี้เสียค่าปรับหน้าบ้านนะ
ฮะ ไม่ใส่เครื่องแบบแล้วกูต้องจอดแล้วเขาก็ถามเปล่าหน่อยครับอะไรเงี้ยบางทีกูก็ต้องไปจ่ายหน้างาน
เป็นวงดนตรีใช่ไหมลองเป่าดูเป็นเครื่องเป่า
ใช่ เออเครื่องแพง
อันนั้นไม่นับครับเพราะว่าเสียเงินกับเจ้าที่ตำรวจได้ถ้าเขามีตั้งโต๊ะให้จ่าย
อ๋อถ้าตั้งโต๊ะ
มีใบเสร็จ คือปกติแล้วเวลามีคนมาล่อซื้อคนอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรพวกเนี้ยื
อ ม
ตามหลักต้องมีเจ้าที่ตำรวจมาด้วยหนึ่งคนหรือเจ้าที่ปกครองเจ้าที่ที่มีสิทธิ์แล้วก็ถ้าเสียค่าปรับคือพาคุณไปเสียที่สถานีตำรวจ
อืม
อะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดเสียค่าปรับคือก็ต้องไปเสียที่สำนักงานมีใบเสร็จให้ไงอันนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้ไงสงสารนะเป็นการรีดไถประชาชน
ถูก ก็เหมือนก็เหมือนแบบข่าวแต่ก่อนอะไร
อะไรฮะ
ยัดยงยัดยา
บ้า
ไปตรวจรถเขาไปยัดยาเขาก็มีข่าวอะไรอย่างนี้เดี๋ยวนี้ตำรวจหากินโดยการ
เป็นไง เดี๋ยวนี้ยาไม่ยัดแล้วมึงไม่จริงมึงไม่รู้จริงเดี๋ยวนี้ยาไม่ยัดแล้ว
อย่าเรียกว่าตำรวจเลยเจ้าหน้าที่ ไม่ยัดเหรอ
ส่งออกอย่างเดียวเดือนนึงที่ผ่านมา4 รอบแล้วเนี่ยฮ่องกงนิวซีแลนด์ออสเตรเลียเนี่ยโอ้โหครบสมัยนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยมีการเปลี่ยนกลยุทธ์แต่ก่อนส่งออกข้าวเนี่ยเราแพ้เวียดนามไง
โอ้โห อ่า แพ้นะ
ส่งยาดีกว่าเพราะเราเป็นฐานการผลิตที่แข็งแรง
ส่งยา ใช่ เราก็จะผิดกัญชาด้วย
ใช่
ตอนนี้เริ่มเข้ามานะกัญชาในหลายๆอย่างขนมใส่กัญชาน้ำปั่นใส่กัญชา
ใช่ ใช่
เราเริ่ม
กินแล้ว happy
กินแล้ว happy กระปี้กระเป๋า
ล่องลอย
อ่าเคิมเชียร์หัวเราะแฮ่แล้วสักพักก็หิว
อันนี้เห็ดหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ากัญชากูถามจริงมันเริ่มแปลกๆนะ แต่ผมไม่เคยกินฮะ
อ่ะกู ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
คุณต้องลอง
ไม่เคย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันแบบได้แล้ว
ไม่เคยกินเป็นเม็ดนะเคยแบบเป็นใบแล้วเคี้ยวเลยนะ
เอาแบบ แบบ เคี้ยวเลยเหรอโอ
เคี้ยวเป็นใบเลย
้
ควายเพราะว่าเหี้ยเหมือนเคี้ยวหญ้าเลยก็สงสารนะฮะเสียเงินไป12,000นะครับก็สำหรับเคสนี้ก็จริงๆไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
เอาล่ะ อืม ก็เป็น สรุปก็คือเสียฟรี
ก็คือมันเป็นเรื่องที่ตลกฮะคือแบบคือวัตถุประสงค์ของกฎหมายที่บอกว่าต้องทำสินค้ามาตรฐานเนี่ยเพราะเขาป้องกันในพวกคนขายครีมคนขายครีมกวนเองหรือว่าคนที่ทำสินค้าแย่ๆแล้วจะขายเยอะคือวัตถุประสงค์ของคุณเป็นอย่างนั้นไงมันไม่ใช่คนแบบนี้ที่แบบเป็นคนธรรมดาที่ขายของเล็กๆน้อยๆหาเช้ากินค่ำ
อ่า หาเช้ากินค่ำแล้วโดนออเดอร์แบบ
เยอะๆใช
เยอะๆมาก็อยากขายได้เยอะๆเพื่อให้แบบลูกเมียที่บ้านอะไรเขามีกินมีใช้เนาะ
่ ครับ คือ ถ้าเกิดจะไปจับก็ไม่จับตัวใหญ่ที่เขาตั้งใจทำผิดจริงๆนะซึ่งมันมี
เออเออที่เขาขายแป้งอะไรอย่างเงี้ยเขาไปจับ
มึงว่ามันมีเสียงเตือนแล้วว่าเราควรหยุดแค่นี้
<laughs> อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหม
ศาลเนี่ยตัดสินไปแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
คือศาลตัดสินไปแล้วมึงเราไม่ควรพูดเรื่องนี้ไม่อยากก้าวล่วงศาลอะไรเงี้ย
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่ ไม่กูก็ไม่ได้หมายถึงใครไง
ฮะ
หมายถึงแบบเออแป้งบางอย่างไง
ลองคิดดูนะว่าบางคนเนี่ยขายแป้งได้เป็นรัฐมนตรีถ้าเกิดมีคดีเกี่ยวข้องกับฆ่าเด็กเนี่ยมึงจะได้เป็นขนาดไหน
อ่ะ เออต่างประเทศนะต่างประเทศไม่ใช่ประเทศไทยไม่มีเกี่ยวกับไทยเลย
ต่างประเทศนี้พูดต่างไม่ใช่ประเทศไทยใช่ น่ากลัวมากนะกลับมาเรื่องป้าเหมือนเดิมนะครับขายน้ำ500
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ขวดนะฮะก็
เออประเด็นขายน้ำส้มเนี่ยผมเคยได้ยินประเด็นนี้ด้วยนะ
ยังไงฮะ
อันนี้นอกเรื่องนิดนึงเขาบอกว่า
อ๋อนึกออกแล้ว
ไอ้กูยังไม่ได้พูดเลยเออเขาบอกว่าน้ำส้มเนี่ยเวลาคั้นเสร็จเนี่ยปกติเขาจะไม่แบบเอามาขายเลยจะไม่เหมือนแบบน้ำหลายๆน้ำที่แบบปกติก็จะใส่ผสมน้ำผสมน้ำตาลผสมเกลือ
ยัง ใช่ เพื่อปรุงรสนิดนึง
ถูกไหม ถูกไหมเพื่อปรุงรส
ถูกต้อง
ผมเข้าใจถูกไหม
เข้าใจถูกบางครั้งน้ำมะพร้าวก็มีบ้างฮะใส่น้ำส้มน้ำเชื่อมแต่ปกติส่วนใหญ่จะเป็นน้ำส้มมากกว่าเพราะน้ำส้มกินแล้วมันรู้รสยากไง
แต่ปกติก็ไม่ค่อยกินน้ำส้มนะผมอะจะกินน้ำมะพร้าวเพราะกินน้ำมะพร้าวเนี่ยมันถ้าไม่กระชุ่มกระชวย
กินอะไร ไม่ใช่หรอกมึงน้ำมะพร้าวอ่ะไว้ราดหน้ามึง
เออถ้าผมไม่กินมะพร้าวผม
แป๊บนึงนะเรื่องเมื่อกี้ที่มึงเล่าว่าจะใส่ส่วนผสมนี่คือเหี้ยอะไรคือมึงปล่อยเบอร์แล้วกูนั่งฟังอยู่ว่ามันจะ
เออไม่กูแค่อยากรู้ว่ามันถูกไหมมันทำได้ถูกไหมมันไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหม้
ทำได ครับทำได้
เอาอย่างนี้สมมุตินะ
มึงดูส้มตำใส่อายิโนโมโตะเป็นซองอ่ะแล้วมึงจะเอาอะไรกับน้ำส้มไอ้โบ๊ท
ไม่อย่างนี้กูใส่น้ำส้มสักประมาณ10%แล้วกูไปใส่แบบน้ำหวาน
โอ้ 10% มึงอย่าขายเหอะ
<laughs> เอาก็น้ำส้มไง
มึงอย่าขายเหอะ
เอาก็ไปใส่น้ำหวานอะไรเงี้ยไปใส่อย่างอื่นแทนอะไรเงี้ยก็เรียกว่าน้ำส้มได้ไหม
เรียกว่าน้ำส้ม
เรียกว่าน้ำส้มได้เหมือนกัน
ก็แต่ระบุว่าต้องบางครั้งต้องระบุไม่ใช่น้ำส้ม 100%
ก็เป็นน้ำส้มเกือบ100% แล้วกัน
น้ำ เกือบ 100% จริงๆต้องเรียกว่ามันคล้ายๆแบบอารมณ์แบบน้ำมัน E20 อะไรเงี้ยแปลว่ามีอะไรนะเบนซิน
ก็คือ 10กว่าเปอร์เซ็นต์ มัน
80% ไง E20 เป็นอะไรนะ
อ่า เอทานอล
เอทานอลอันนี้ก็เหมือนกันนะเป็นน้ำส้มเป็นอะไรนะ
อ่า
G20
G 20
G20 มันเป็นน้ำส้มอ่ะเป็น orange ไง
orange ทำไมใช้ G วะ
กูออกเสียงผิด
<laughs>
สมมติเป็นน้ำส้มเขียน O20 เป็น
โอ้
orange 20% อีก 80 เป็นน้ำเปล่าต้องเขียนไง
อ๋อ
แล้วบางคนเนี่ยถ้า orange น้อยหน่อยก็
เออมันควรจะเป็นอย่างนี้นะ
O85 อะไรเงี้ยเป็นน้ำเปล่า
เออ
85% มันแล้วแต่เรา
เออ บางทีอ่ะกูงงมากเลยนะอันเนี้ยกูไม่ได้กวนตีนนะเดี๋ยวกูอาจจะกวนตีนเพราะกูเห็นนะเขาเขียนว่า
ยังไง
น้ำส้มปั่น100%เอ้าปั่นก็ใช้น้ำแข็งแล้วแม่ง100%ยังไงวะ
อะไรนะ
น้ำส้มปั่นเนี่ย100%กูเคยเห็นบางร้านเขียนนะ
หมายถึงว่าเขาปั่น 100% ไงเขาไม่ได้ผสมน้ำนึกออกปะ
อ๋อกูเข้าใจผิด
มาคือแบบใช้เครื่องปั่น
กู
100% เลย
เอาจากเครื่องปั่น100%
ควายต้องให้สอนนี่
อ๋อถูกกูก็ไม่ค่อยเข้าใจไง 100% 100%
เนี่ย คือ 100% คือ 100% คือแบบปั่น
เออที่เขาบอกบางอย่างเขาบอกว่าอะไรนะให้ประชาชน100%ก็เห็น
จริง อย่าเลยดีกว่ากลับมาเรื่องน้ำส้มดีกว่าฮะก็น้ำส้มฮะอยากให้ทุกคนระมัดระวังนะในการขายของออนไลน์นะ
เออ โอเค อ่า
เห็นออเดอร์เยอะๆเข้ามาอะไรเงี้ยครับจริงๆเราปฏิเสธได้นะครับคืองี้มันมีหลายคนนะแจ้งมาแล้วว่าเวลาโดนล่อซื้ออะไรแบบเนี้ยถ้าเราทำครั้งแรกเจตนาน้อยแต่บางคนจะกลัวขึ้นลงขึ้นศาลไง
อืม อืม
ขอไกล่เกลี่ยที่สถานีตำรวจเลยดีที่สุดครับคือถ้าเป็นกรณีลิขสิทธิ์เนี่ยแสดงว่ามีเจ้าของลิขสิทธิ์มาจับเราเนี่ยเขาอาจจะเรียกเงินตรงนั้นจริงๆไหมฮะขอไกล่เกลี่ยได้ครับ
อืม อืม มันมีเคสด้วยนะก่อนหน้าเนี่ยช่วงลอยกระทง ที่มันเป็น
กระทงหน้าอะไรโดเรมอนอะไรเงี้ย
กระทง หน้าโดบิตะชิซุกะ
เอ้ย Angry Bird กระทง Angry Bird กระทงกระทง
แองเอาอังเกเบิร์ดเหรอ
Angry Bird ก็
ใช่เหรอ
มันนั่นแหละไอ้เหี้ย
มาเวลเปล่า
ยังงงเลยสัตว์กระทงอะไรอย่างก็
<laughs> เออ
คือในกรณีลิขสิทธิ์ฮะไปไกล่เกลี่ยได้แต่ในกรณีเนี้ยเขาอ้างว่าเป็นเจ้าที่สัมปทานมิตรเนี่ยควรไปที่สำนักงานนะ
อ่า อืมสำนักงานเขตเนาะ
ยืนใจสำนักงานสรรพสามิตไอ้เหี้ยก็ไปกรมสรรพสามิตไปเสียที่นู่นฮะ
อ่าไปเข้าไปกรมเลยไปนั่งคุยกับกระทรวงกลาโหมเลย
ไม่ใช่ทุยฮะอย่าไปหลอกประชาชนนะฮะจริงๆ
ใช่ฮะ
ช่วงนี้เข้าใจมันลำบากก็คนก็ต้องช่วยกันทำมาหากินแต่ว่าเกรงใจกันบ้าง
อ่า ใช่อย่างน้อยก็มีแล้วอย่างน้อยเขาก็ช่วยคนละครึ่งอ่ะ
เอ้ยผมได้นะคนละครึ่ง
เออ อ่า
คนละครึ่ง
หมายถึง
แบบผมติดคุก 10 ปีอ่ะมึง5กู5
คือ <laughs>